สวัสดีครับผมหนึ่ง Wanda Twenty วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี พามาดูหน้างานการเดินท่อระบบสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปดูภายในสระกันเลยครับ ภายในสระเรามาเริ่มฝั่ง skimmer ก่อนครับ skimmer เราติดไว้ฝั่งด้านกว้างจะอยู่ตรงกลางสระพอดีทำหน้าที่ในการดูดผิวน้ำสระว่ายน้ำนี้จะมีขนาดความกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร ระดับน้ำลึก หนึ่งจุดสอง เมตร ท่อที่พื้นจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ท่อ ท่อที่ หนึ่ง ท่อนี้จะเป็นท่อสะดือสระทำหน้าที่ดูดที่พื้นสระ ท่อต่อไปจะเป็นท่อจากุซี่ จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้จะเป็นที่นั่งจากุซี่ แล้วก็บันไดทางลงสระจะอยู่ทางด้านนี้ ไฟสระว่ายน้ำสำหรับสระนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ดวง ดวงที่หนึ่งจะอยู่ทางด้านขวา อีกดวงหนึ่งจะอยู่ทางด้านซ้าย เราเลือกติดตั้งไฟสระว่ายน้ำไว้ฝั่งตัวบ้าน เมื่อเราเปิดไฟตอนกลางคืนเราจะเห็นแสงไฟและสีไฟที่สาดออกมา แต่ว่าเราจะไม่เห็นเป็นดวงไฟ สำหรับรอยต่อพื้นและผนังสระ เราได้ติดตั้งยาง Water Stop ไว้เรียบร้อยแล้ว ยาง Water Stop เมื่อเราทำการเทพื้นสระว่ายน้ำ ยางก็จะอยู่ในส่วนของพื้นครึ่งหนึ่ง เมื่อเราเทผนังสระว่ายน้ำ ตัวยางจะอยู่ที่ผนังอีกครึ่งหนึ่ง ยาง Water Stop ส่วนที่เป็นรอยต่อทางเราก็จะทาบกันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรครับ เหล็กโครงสร้างเราใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิล ทั้งพื้นและผนัง เราผูกเหล็ก สอง ชั้น ระยะห่างของเหล็กอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ตำแหน่งท่อที่ตั้งขึ้นมาจากพื้น ทางเราได้เสริมเหล็กข้ออ้อย สิบสอง มิล เพิ่มเข้าไปเพื่อความแข็งแรง ภายนอกสระเราได้เดินท่อจากตัวสระไปจนถึงห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งห้องเครื่องจะอยู่ทางด้านริมรั้ว ทางด้านนี้เลยครับ ท่อ พี วี ซี ทั้งหมดที่เราใช้ในระบบสระว่ายน้ำของสระนี้จะเป็นท่อของ เอส ซี จี ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว คลาส สิบสามจุดห้า ห้องเครื่องภายในจะมีขนาดความกว้าง หนึ่งจุดสาม เมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร โดยท่อในระบบทั้งหมดเราก็ทำเป็นตั้งท่อเป็น header แบบนี้ให้แล้วนะครับ เราก็จะล็อกตำแหน่งไว้เลย เมื่อตอนที่เราเทคอนกรีตพื้น ท่อก็จะไม่ขยับไปไหน ก็จะถูกล็อกไว้ตำแหน่งนี้เลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสร้างสระว่ายน้ำ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลย Wanda Twenty ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน Wanda Twenty เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ